ที อาร์ ซี ครับ บริษัท ที อาร์ ซี Construction จำกัดมหาชนครับ FC ช่อง YouTube ขอมาครับ ตัวนี้เป็นธุรกิจอสังหานะครับ อสังหานะ รับเหมาก่อสร้างนะ ดูผู้ถือหุ้นรายใหญ่ครับ โอ้รายย่อยถือเยอะเลย หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รายใหญ่ก็มีบริษัทถือแล้วก็มีโนมุระถือด้วยนะนะครับ บุคคลก็มีบ้างครับ ดูงบครับ โอ้หนี้สินท่วมเลยครับ จะเท่าสินทรัพย์อยู่แล้วนะครับ หนี้ สามพันสองร้อย สินทรัพย์รวม สามพันหกร้อย ไม่ไหวครับ งบติดลบด้วยครับ เลิกครับ ดูกราฟอย่างเดียวนะครับ ไม่มีปันผลด้วยนะครับ ดูกราฟ ที อาร์ ซี ครับ เป็นหุ้นสตังค์ด้วยนะครับ กลับขาขึ้นแน่นอนครับ เพราะว่าราคาปัจจุบันปิด สิบหก สตางค์เขียวปีเลยครับ อยู่เหนือเส้นสองร้อยวัน สิบเอ็ด ตังค์เนาะ มองก็กลับขาขึ้นนะครับ อู้ ที อาร์ ซี เข้าตลาดปี สองพันห้า นะครับ ทำแนวรับเตี้ยสุดไว้ ห้า ตังค์ สร้างดอยสูงสุดไว้ให้บาท หกสิบสอง สตางค์ครับ นี่ดูตรงนี้ตรงนี้ นี่ลงมาเป๊ะเลยนะครับ และลงมาปรับฐานครั้งล่าสุด ห้า ตังค์เช่นกันครับ เรียก เรียกว่าจบรอบสวยนะครับ งั้นเราตีจากบาท หกสอง มา ห้า สตังค์ครับ ตีแค่นี้ก่อนนะครับ ปรับเป็น เดย์ จัดทรงเส้นเทนเส้นกดก่อนนะ ถ้าเข้าไปอีกเส้นได้ไหม เพื่อให้เข้าไปใกล้ ห้า สตังค์นะครับ น่าจะเพิ่มอีกหนึ่งเส้นนะครับ ยังไม่เฉียดเลยนะครับ ห้า สตางค์นะ อ่า ประมาณนี้ครับ เส้นเทรนเส้นกดบอกว่าถ้าจะมองเป็นขึ้นเนี่ยต้องประมาณ สิบหกถึงยี่สิบ ตังค์นะครับ เส้นเทรนเส้นกดนะ แล้วก็ถ้าขึ้นแบบแข็งแรงเนี่ยก็ต้องแบบ ยี่สิบห้า ตังค์แล้วก็ สามสิบห้า สตางค์ขึ้นไปนะครับ แต่เส้นสองร้อยวันบอกว่านี่ต้นเทรนเนี่ย สิบ กว่าตังค์เนี่ยได้แล้วเนี่ย สิบเอ็ด สิบสอง สตางค์เนี่ยได้แล้วเนี่ยต้นเทรนครับ ลงไปห้าตังค์ test test เส้นสองร้อยวันหนึ่งครั้ง ซึม ซึม แล้วก็ test อีกรอบหนึ่งครับ ดูว่าครั้งนี้จะผ่านไหมนะครับ อ่านแนวรับแนวต้านครับ อ่า เขาไซด์เวย์ในกรอบประมาณ แปด ตัง ถึง สิบเก้า สตังค์ครับ ไซด์เวย์กรอบนี้นะ ไซด์เวย์กรอบนี้นะเนี่ยเห็นไหม ไซด์เวย์กรอบนี้นะครับ ยังไม่ขึ้นนะนะครับ ถ้าสั้นๆก็สายเก็งกำไรก็จะมอง สิบเก้า สตังค์ก่อนครับ แต่ผมว่ามาขนาดนี้ก็น่าจะถึงนะครับ แนวต้านแรกก็เป็น สิบหก สตางค์เลยในราคาปิดนะครับ แนวรับ แนวรับหลังพิงฝาห้ามหลุดคือ สิบสอง สตางค์ครับ และ สิบเอ็ด สตางค์ครับ ถ้าหลุดนี่ลงต่อแน่นอนนะครับ แนวต้าน ถัดไปนะครับ ผมหาแนวรับใกล้สุดไปให้ก่อนนะ แนวรับใกล้สุด สิบสี่ สตางค์นะครับ แนวต้านถัดไปโหมองไม่เห็นนะครับ ยี่สิบ ตังค์แล้วกันครับ เอากรอบนี้ก่อนนะ กรอบนี้ก่อนนะครับ กรอบถัดไปถ้าจะขึ้นได้นะครับ ตรงเนี้ยเจอตรงนี้แน่นอนเนี่ย เนี่ย เนี่ย กองนี้ก่อนเลยครับ ก่อนจะขึ้นไปนู่นนะ กองนี้ก่อนหนากว่าครับ นี่ครับ ห้าสิบห้า สตางค์ เดี๋ยวผมตีแนวต้านไว้ให้ก่อนนะครับ เผื่อเขาเหวี่ยงแรงขึ้นนะครับ ตามตลาดนะ ตอนนี้กำลังเล่นหุ้นเล็กๆกันอยู่นะครับ ตลาดกำลังมาเทรดหุ้นเล็กกันอยู่นะ แต่ก็อย่าลืมสะสมหุ้นใหญ่กันด้วยนะครับ อ่ะ มองประมาณนี้ก่อน แผน TRC ครับ แนวรับหลังพิงฝาคือ สิบเอ็ด และ สิบสอง สตางค์นะ แนวรับใกล้สุดคือ สิบสี่ สตางค์ แนวต้านแรก สิบหก สตางค์ สิบเก้า และ ยี่สิบ ตังค์ครับ ถ้าผ่าน ยี่สิบ ตังค์ได้เนี่ย ก็เจอกันเลย สามสิบสอง สามสิบแปด สตางค์ สี่สิบสี่ สตางค์ ห้าสิบ ตังค์ และสูงสุดในรอบนี้สั้นๆอยู่ ห้าสิบห้า สตางค์ก่อนครับ ถ้าผ่าน ห้าสิบห้า สตางค์ได้ครับ ก็จะมองแถวนี้ก่อนนะครับ กรอบประมาณบาท กรอบประมาณบาท ต้องผ่าน ห้าสิบห้า ก่อนนะ ต้องผ่าน ห้าสิบห้า ตังค์ก่อนนะ อย่าใจร้อนนะ เทรดตามกราฟนะครับ แบบนี้ครับ ถ้าคุณผ่าน ห้าสิบห้า สตางค์ได้เนี่ย เราก็จะเห็นประมาณบาทถึงบาท ยี่สิบ ประมาณนี้ครับนะครับ แผน TRC ประมาณนี้ครับ หุ้นมันงบไม่ดี พื้นฐานยังหนี้เยอะอยู่นะครับ เทรดตามกราฟนะครับ หลุดก็คัดนะครับ จบแผน TRC ครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ